ตอนรวมเป็นหนึ่งเดียว
ตอน รวมเป็นหนึ่งเดียว พี่เซิร์ชครับพี่ได้ข่าวเรื่องอุลตร้าแมนตัวใหม่มาบ้างหรือยังครับ
อ๋อได้ยินมาแล้วเขาว่ากันว่าหน้าตามันดันคล้ายกับรุ่นก่อนมากแถมพลังยังก๊อปนายมาอีกเห็นแล้วรู้สึกสงสารแทนนายเลยจริงๆ
ก็นั่นสินะพวกเด็กใหม่เนี่ยเออะไรก็จะก๊อปอย่างเดียวจะว่าไปแล้วหน้าตามันก็ดันคล้ายกับหน้าพี่ซะด้วยนะเนี่ย
ล้อเล่นกันปะเนี่ยหน้าตามันจะมาดันคล้ายกับหน้าของฉันได้ไงกันฉันว่านายคงจะจำผิดละมั้ง
อืมผมคงจะจำผิดเองแหละแต่ผมขออนุญาตบ่นอะไรหน่อยนะทำไมคลิปที่แล้วคนวาดไม่วาดเราลงไปด้วยฮะไม่เข้าใจเลยจริงๆทั้งๆที่เราก็เป็นอุลตร้าแมนที่ใส่เกราะเหมือนกันแท้ๆอีโมโหโมโห
เอาหน้าเอาหน้าคนเรามันก็ลืมกันได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
แย่แล้วครับพี่เอกแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับมีเรื่องอะไรเหรอบลูอาซาฮีน้องผมเขากินสับประหลาดเข้าไปครับ
ฮะกินสัตว์ประหลาดเข้าไปเหรอ
ฮะกินสับประหลาดเข้าไปจริงเหรอถ้างั้นเราก็รีบไปกันเถอะ
ก่อนหน้านี้
สวัสดีค่ะคุณวิกตอรี่
มีเรื่องอะไรล่ะนูกรีโจ
เออพอดีหนูอยากทราบว่าเคล็ดลับความแข็งแกร่งของคุณพี่คืออะไรเหรอคะ
อืมเธออยากรู้จริงๆเหรอ
อืมหนูอยากรู้จริงๆค่ะ
เอางั้นก็ได้ฉันจะบอกให้เธอรู้เท่านั้นนะ จำไว้นะหนูกรีโจเราไม่สามารถต่อสู้ด้วยตัวคนเดียวได้เพราะงั้นเราถึงต้องมีพวกพ้องไงล่ะและสำหรับฉันแล้วพวกพ้องที่ดีที่สุดของฉันก็คือไคจูพวกไคจูน่ะมีทั้งพละกำลังที่มหาศาลสามารถต่อสู้และรับมือกับศัตรูได้ทุกรูปแบบ
สุดยอดถ้ามีพลังไคจูแบบคุณวิกตอรี่ได้ก็คงดีอะสิ
เพราะงั้นฉันถึงหลงไหลและได้ชอบในไคจูไงล่ะเป็นไงล่ะสุดยอดเลยใช่ไหมครั้งหนึ่งฉันเคยมีเพื่อนที่เป็นไคจูมาก่อนและถึงตอนนี้เขาจะกลายเป็นดาบของฉันไปแล้วแต่เขาก็ยังเป็นเอาเฮ้ยเดี๋ยวไปไหนไปไหนเฮ้ยฟังให้จบก่อนสิเดี๋ยวกลับมาก่อน
แบบนี้คงต้องหาไคจูของตัวเองสักหน่อยแล้ว ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ เฮ้ๆพี่อิซามิพี่คาซึมิรอหนูก่อนนะเดี๋ยวหนูจะแข็งแกร่งเท่าพี่แล้ว
อืมอะไรของเขาเนี่ย อืมแต่ยังไงก็ช่างเถอะถือว่าเป็นการให้คำแนะนำเด็กใหม่ก็แล้วกัน
นี่น่ะเหรอผลของการกินไคจูเข้าไปน่ะและแบบนี้เราจะสู้มันได้ไหมครับก็ต้องลองเสี่ยงดูเพราะฉันไม่เคยเห็นกรีโจในร่างแบบนี้มาก่อนบางทีกรีโจในร่างแบบนี้อาจจะอันตรายก็ได้แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ต้องช่วยน้องสาวตัวเองให้ได้ครับดีละถ้างั้นลุยกันเลยบลูครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอแจมด้วยคนเด้
มึงจะมาทำไมวะไอตัวแย่งซีนเอ้ย
ผมขอร้องผมขอร้อง
มึงแย่งซีนกูในซีรีส์แล้วยังมาแย่งซีนกูในนี่อีก
<laughs> ช่วยไม่ได้นี่ ก็คนมันหล่อนี่
ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวผมไปคุยกับทางบริษัทให้ไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวไอ้นี่มันก็ไม่มีบทแล้ว
พวกเด็กใหม่ถอยไปซะ รุ่นใหญ่จะจัดการเอง ดีละ พอจะซัดให้ปลิวเข้า black hole ไปเลย
คุณซีโร่ครับ เออคือว่า ขอบคุณ นะคะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่าดิ้นสิ
แกทำอะไรกับน้องฉันฮะ ออกไปให้ห่างๆจากน้องฉันเลยนะ ออกไป ไปชิวชิวไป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 ชิวปล่อยมือซะปล่อยมือปล่อยมือ
ไม่ไหวไม่ไหว
สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมคุณชำเหมือนเดิมครับผมและนี่คืออุลตร้ากาวครับผม วู้ฮู้ปกติเราจะพูดแบบนี้ตอนเปิดคลิปใช่ปะแต่ว่าผมขออนุญาตพูดตอนปิดคลิปเลยละกันนะครับผม คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมตั้งใจทำมากๆ และก็มากๆๆๆๆเลย เชื่อปะว่าทุกเฟรมที่ผมวาดไปเนี่ยมีทั้งหมด เก้าสิบห้า เฟรมเลยนะครับผมยังเยอะเลย และซีรีส์นี้ผมก็ตั้งใจที่จะทำมาเพื่อเป็นการเปิดตำนานบทใหม่นะครับผม ผมอยากที่จะลองทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับภาพนิ่ง เป็นการเล่าเรื่อง ที่ไม่มีสาระครับผม <laughs> ไม่มีสาระอะไรเลย ไม่ได้อะไรจากคลิปนี้เลยครับผม ได้แต่ความกาวและความบันเทิงเท่านั้น โอเคครับผม เหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน